ใจเย็นๆนะครับ คิดดีๆเนี่ยผมเจอสิ่งที่อาจจะเรียกว่าดีแล้วที่แพ้นะ มันมีอยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 คือว่าเราต้องไม่ลืมนะครับว่าเรากำลังจะเตะกับเอเวอร์ตันเนี่ยในคืนวันพุธนะมาฆบูชา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราขนตัวจริงลงไปเนี่ยนะครับ ตัวจริงเหล่านั้นอ่ะจะได้พักแค่ 2 วันนะ แล้วจากนั้นต้องไปเวียนเทียนเตะฟุตบอลเลย ซึ่งแมตช์เนี่ยมันเป็นแมตช์ที่สำคัญใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มระยะห่างจาก 6 เป็น 9 แต้มนะครับ 24 นัดเต็มๆ คราวนี้มันจะง่ายไม่ต้องมโนแล้วเป็น 9 แต้มจริงๆเนี่ย อันนี้สำคัญ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่า 23 แมตช์ที่เตะกันมานะฮะ ซาร่า ฟานได แล้วก็กราเวนแบกไม่เคยได้พักนะ 23 นัดพรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะทุกนัด การที่ให้เขาพักเนี่ยได้พัก 3 วันแล้วไปเตะกับเอเวอร์ตันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ นี่ยังไม่นับตัวอย่างแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็โรเบอร์สันเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เตะมา 22 นัดนะจากทั้งหมด 23เนี่ยอันนี้ก็ได้พักน้อยมาก เรื่องที่2นะอันนี้สำคัญมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าเมื่อคืนเนี่ยนะครับเราอ่ะดันชนะนะ FA Cup รอบ 4 พรีมัสนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือว่าเราจะต้องไปเตะในรอบที่5นะครับวันที่ 1 มีนา แล้วถ้าเกิดเสือกชนะอีกเนี่ยฮะเราจะต้องไปเตะรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยวันที่ 15 หรือ 16 มีนา แล้วถ้าเสือกชนะอีกนะฮะเราต้องไปเตะรอบรองชนะเลิศนะไปสงกรานต์ไปหน่อยนะครับ19-20 เมษาแล้วก็ถ้าเกิดว่าโชคดีอ่ะเสือกชนะอีกนะครับต้องไปเล่นนัดชิงกันในวันที่ 7 พฤษภานะซึ่งช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพรีเมียร์ลีกแล้วยังไม่จบนะมันยังมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับเราจะต้องเตะอีก 2 แมตช์คือวันที่ 4 หรือ 5 มีนา แล้วก็เลกที่ 2 นะ 11 หรือ 12 มีนานะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเมื่อคืนเนี่ยเราเสือกชนะนะครับแล้วนับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงนัดชิงคาราบาวนะถ้วยแรกของเราเนี่ย16 มีนานะแปลว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ยจะต้องเตะทั้งหมด 11 แมตช์นะครับประกอบไปด้วยนะพรีเมียร์ลีก 6 FA Cup 2 นะแชมเปี้ยนลีกอีก 2 นะแล้วก็คาราบาวนัดชิง 1 เอาแค่ถึงวันที่ 16 มีนานะแปลว่าเราจะต้องเล่นทั้งหมด 11 เกมนะครับภายในเวลา 34 วันนั่นหมายความว่าเราเอา 34 หาร 11 เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ 3.1 วัน แปลว่า 3 วันเตะ 3 วันเตะมันจะตายกันไหมล่ะคือถ้ามันเป็นทรงแบบนี้นะครับผมว่านักเตะมันจะกรอบมากนะครับจนถึงวันนัดชิงคาราบาววันที่ 16 มีนาซึ่งเราอาจจะพลาดท่าไม่ได้แชมป์ก็ได้ซึ่งสาริกาดงนิวคาสเซิลเนี่ยเขาอยากได้ถ้วยนี้มากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นถ้วยแรกในรอบ 70 ปีของเขานะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตรากตรำมากแล้วก็ไปพลาดท่าแพ้นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับเผลอๆเนี่ยมันจะเสียโมเมนตัมเหมือนปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ถ้วยอะไรเลยก็ได้นะในทางกลับกันนะครับเมื่อคืนน่ะพอเราแพ้ปั๊บนะครับนับวันใหม่นะเราจะเหลือเพียงแค่ประมาณ 9 แมตช์ใน 34 วันนะครับเอา 34 หาร 9 แปลว่าเราจะได้เตะกัน 3.7 วัน 1 แมตช์ก็คือ 4 วันเตะ 1 แมตช์ผมว่ามันมีค่ามากนะสำหรับนักฟุตบอลในการพักนะคลายกล้ามเนื้อต่างๆ รวมถึงเรื่องของการวางแผนของโค้ชด้วยนะครับ ระหว่าง 3 วัน 1 แมตช์กับ 4 วัน 1 แมตช์เนี่ยผมว่ามันต่างกันมากนะ คือทีมอื่นน่ะคงไม่เคยเจอบ่อยๆการลุ้นแชมป์หลายๆถ้วยเนี่ยแต่เราเจอมาหลายทีผมว่าเรามีประสบการณ์นะเราบริหารจัดการในลักษณะเนี้ยน่าจะพอเข้าใจได้ ดังนั้นนะครับถ้าเรามาในสูตรเนี่ยนะฮะเราได้คาราบาวก่อนเอาเป็นแชมป์ขวัญถุงก่อน จากนั้นที่เหลืออีก 2 แชมป์อ่ะผมว่าโมเมนตัมมันจะพาไป และเราน่าจะได้ 3 แชมป์ในปีนี้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะเรายังอยู่ในเส้นทางนะครับเพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับขอไอเดียหน่อยสิอยากรู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าครับ